ครูเงาะใช่ค่ะหนูจำมาได้ค่ะ เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นี่ที่ไหนครับ
มากราบมากราบท่านวอที่ไร่เชิญตะวันของท่านพอเห็นคนที่เขาหลังๆเนี่ยการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเอาตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่มีความสุขในชีวิตเยอะขึ้นมากเลย เผื่อพระอาจารย์มีธรรมะอะไรให้หนูไป บอกกระจายต่อ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคลิปนี้ทำไมถ่ายมาเป็นปีแล้วเพิ่งมาตัดตอนนี้
Run.
เฮ้ยตกใจ โอ้โหไม่เข้ามาในโพรงจมูกฉันเลยล่ะใกล้ขนาดนี้กินยัง
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครูรอกินอะไรครับเนี่ย
ไปกี่รอบ Egg Benedict
มันคือ
มันก็คือ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เออ
เออโห
จะอธิบายซะหน่อยง่ายไปเลย เดี๋ยวมาเอานะคะ
วันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
วันนี้อีกพันกว่าคนมีนักศึกษามีอาจารย์
เดี๋ยวเราต้องปล่อยให้ครูกินข้าวกันนะครับ
อ่านั่ง เออเออปล่อยฉันไปก่อนปล่อยฉันไปตามลำพังก่อน ฮัลโหล
ช่วงเข้าวัดเข้าวาอีกแล้วครับคุณ
เข้าวัดเข้าวานี่แต่งกายมานี่ชุดซื้อเมื่อวานใส่เลย
นี่ฮะเสียตังค์ไป
ไม่เสียตังค์เขาบอกว่าได้ชุดได้ชุด เสียตังค์อะไรหรอ
วันนี้เรามาพระแก้วที่เชียงราย
ที่เป็นจุดกำเนิด
มาดู original ที่เราเราเราทราบว่าเป็นจุดแรก
ที่ได้พบ ที่ได้พบพระองค์ท่านครูเคยตั้งใจจะไปวัดพระแก้วมรกตแล้วปรากฏว่าตอนนั้นอะเวลาปิดแล้ว
ครับ อืมอืมอืม
แล้วครูก็แบบใจครูก็ตั้งใจว่าจะไปกราบท่านถือดอกไม้จัดดอกไม้เตรียมไปอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าพอไปถึงอ่ะก็เดินไปดูเขาบอกว่าปิดแล้ว
อืม
ปรากฏว่ามีพี่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนึงอ่ะโผล่มาหาครูแล้วก็บอกว่าครูเงาะ มามามาเข้ามาเข้ามาเราก็บอกอุ้ยเข้าได้เหรอคะแล้วพอครูเข้าไปพี่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าพี่จริงๆไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้นะพี่ต้องออกอีกประตูนึง แต่ท่านมาบอกพี่
อืม
พี่เขาใช้คำนี้นะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่
อืม อืม
วิจารณญาณนะคะพี่เขาบอกว่าไปกราบท่านเลย อะไรที่ครูเงาะมาขอวันนี้จะสำเร็จแน่นอนเราแบบแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเราจะมาขอท่านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งวันนั้นนะครูตั้งใจจะไปขอบางเรื่อง
อืม
แล้วปรากฏว่าพอครูเข้าไปได้กราบท่าน สิ่งที่ครูขอก็สำเร็จจริงๆ
แล้วก็
ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใครจะเชื่อไม่เชื่ออะไรกันแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือนี่คือพระคู่บ้านคู่เมืองของเราส่วนครูครู่เลือกที่จะเชื่อ
อ่า ใช ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นทรงไทย
ใช้เรียนเนาะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาวัดอะไรแล้วครับครู
วัด
ห้วยป่ากั้ง
ป่ากั้งห้วยปลากังกั้งใช่ไหม
ห้วยป่า กั้งกั้ง
ห้วยปลากั้ง ไม่โทรไม่โทร
ไฮไลท์เป็นไฮไลท์ตรงมีเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่
คลิปอันนั้นน่ะ
ครูเงาะครูเงาะ
ครูเงาะใช่ค่ะหนูจำมาได้ค่ะ
อาจารย์ค่ะ มาจากไหนกันเนี่ยเราอ่ะ
จากฟางอำเภอฝางค่ะ
ฟางเหรอลูกเหรอ
ดูครูทุกคลิปนะคะ
จริงเหรอคะ เด็กน้อย
หนึ่ง
เอา bye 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 bye
บ๊ายบาย
บาย
ชอบจังหวะที่ ชอบจังหวะที่เด็กบอกว่า เฮ้ยดาราใครอะใครอะพี่คือใครอะ แต่บอกว่าดูเราทุกคลิป ลมเย็นมากเลยอะลมโฟลว์มากเห็นวิวเมือง
เรียนให้สูงสูง สูงแค่ไหนลูกจบปริญญาเอกเลย ไปปริญญาเอกเลยปรบมือ ทุกคนหัวเราะไม่มีเหตุผลหนึ่งสองสาม
นี่ที่ไหนครับ
มากราบมากราบท่านวอที่ ไร่เชิญตะวันของท่าน
อื
นี่
ม
เรื่องไผ่ของท่านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าเรื่องไผ่ของท่านให้ฟัง ท่านวอเล่าให้ฟังบอกว่า เนี่ยท่านก็สอนเรื่องอิทธิบาทสี่นะ แล้วท่านก็พูดถึงเรื่องของวิมังสาการวิเคราะห์หรือการการคิดต่างคนมาปลูก ไผ่ให้ท่านเป็นคนที่ปลูกไผ่มายาวนานทำมาหลายชั่วอายุคน จะมาปลูกไผ่แล้วตอนนั้นหน้าร้อนเขาก็บอกปลูกไม่ได้อย่าเพิ่งปลูกเลยเพราะยังไงปลูกไงก็ไม่ได้ตอนนี้หน้าร้อนเพราะไผ่มันต้องการน้ำ ท่านบอกท่านก็เออรับฟังไว้ยิ้มยิ้มนิ่งๆพอเขากลับไปปุ๊บท่านบอกบอกเดี๋ยวปลูกเลยแล้วท่านใช้วิธีการบอกว่าแล้วทำไมเราต้องง้อน้ำจากฝนอย่างเดียวเรา ท่านทำรางน้ำแล้วเจาะ จะปล่อยให้น้ำไหล เป็นน้ำที่ไหลต่อเนื่องที่วันนี้เรามาเห็นไผ่ที่เต็มไปที่ไร่เชิญตะวันนี้เป็นไผ่ที่ปลูกในหน้าร้อนด้วยแนวคิดวิมังสาคือคิดต่าง หาทางอื่นอย่าไปเชื่อความเชื่อของคนอื่นใครเขาบอกว่ามันไม่ได้เราลองกลับมาคิดซิจริงเหรอ why not ทำไม พอเห็นคนที่เขาหลังๆเนี่ยการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเอาตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่มีความสุขในชีวิตเนี่ยเยอะขึ้นมากเลย
อื ม
เผื่อพระอาจารย์มีธรรมะอะไรให้หนูไป
อืม ได้
บอกกระจายต่อ
ได้ ก็ เรื่องเมตตาเนี่ยมันเป็นหลักธรรมที่สำคัญมาก ครูของพระอาจารย์คือองค์ท่านไลลามะเนี่ยท่านบอกว่า ถ้าอยากมีความสุขด้วยตนเองนะก็จงฝึกเมตตาถ้าอยากทำให้คนอื่นมีความสุขก็จงฝึกเมตตาแสดงว่าเมตตาเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าเมื่อเรามีความเมตตาการุณต่อคนอื่นเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะ เพราะเมื่อเราเห็นอกเห็นใจใครเนี่ยเราจะให้อภัยเขาได้อย่างง่ายดาย แต่ไงก็ตามในการเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเรา ไม่เห็นอกเห็นใจตัวเองก่อน ถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเองเราก็ไม่ได้ไปต่อการให้อภัยคนอื่นเป็นเรื่องง่ายมากนะแต่การให้อภัยตัวเองเนี่ยยากที่สุดเพราะเราคาดหวังกับเรื่องสูงแต่นั่นแหละคือปัญหาที่ทำให้เรามันไม่มีความสุขไงฉะนั้นจะให้อภัยใครก็ตามต้องให้อภัยที่ตัวเองก่อน เริ่มจากตัวนี้ก่อนถ้าตัวนี้ปลอดโปร่งโล่งเบาแล้วเนี่ยพลังที่เราแผ่ออกไปเนี่ยมันจะมีผลมาก นั้นการให้อภัยตัวเองเนี่ยจึงเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดไปสู่ความสุข ใครที่ติดเรื่องนี้ฟังเรื่องนี้ไว้แล้วเอาไปทำนะ เราจะค้นพบความสุข อืม อ่าทุกคนมา
ค่ะ
เราถ่ายรูปกัน
ผู้ชายเข้าไปข้างใน
ปิดปิดบล็อกหน่อยครับครูวันนี้
วันนี้หมดวันแล้วค่ะ ดูสิ
นี่ฮะ
มีสมุนมาส่งเอาละค่ะครูก็ สำหรับทริปเชียงรายนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีสวัสดีค่ะทุกคน กลับแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคลิปนี้ทำไมถ่ายมาเป็นปีแล้วเพิ่งมาตัดตอนนี้ คนที่ถ่ายคลิปนี้ค่ะคือน้องปอย ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูก็จะได้ยินเสียงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่คอยเล่นคอยแซวกับครูค่ะ น้องปอยจากพวกเราไปเมื่อวันที่หนึ่งตุลาปีที่แล้วค่ะก็ ตุลานี้ก็จะครบหนึ่งปี ปอยเป็นเด็กที่ พวกเราทุกคนรักเขามากๆค่ะแล้วเขาจากไปในวัยแค่ยี่สิบหกปี วันนี้ครบหนึ่งปีของเขาครูเลยอยากทำคลิปเพื่อระลึกถึงปอยของพวกเรา แล้วก็อยากจะให้คนดูของครูทุกคนได้รู้ว่า ทุกวินาทีที่เรายังมีคนที่เรารักอยู่ มันมีความหมายขนาดไหน
การละครั้งหนึ่งการพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ การละครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆ แต่การละครั้งหนึ่งสุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป การละครั้งหนึ่งชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอ
เป็นไงบ้างครับครูภารกิจวันนี้
ไปไหน
แล้วตอนนี้ครูทำอะไรครับเนี่ย
ยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ปอยเป็นคนที่คอยเติมพลังบวกให้กับคนรอบข้าง ใครที่ได้อยู่ใกล้ๆมันเนี่ย จะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเสมอ
คือทุกคนมันหลีกเลี่ยงการจากลาไม่ได้ครับ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็อยากให้คนคนนั้นอ่ะจะอยู่ในความทรงจำเราตลอดไป
เราแล้วก็ทุกๆคนยังพูดถึงปอยกันอยู่เลย เราดีใจมากๆที่ได้ได้ทำงานกับปอย แล้วก็ได้รู้จักกับปอย
มานั่งคิดว่าแบบ คนที่เรา แคร์จะในออฟฟิศหรือในครอบครัวเงี้ย ถ้าวันหนึ่งคือเหมือนเคสที่ตื่นมากลางดึกแล้วหายไปจริงๆอะ แล้วมาเสียดายทีหลังอะ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ
เป็นการจากไปที่ทิ้งไว้แต่ความทรงจำดีๆค่ะ
รักแล้วก็คิดถึงเสมอ
ปอยเป็นลูกน้องที่หัวหน้าทุกคนอยากมี ปอยเป็นเพื่อนร่วมงานที่เพื่อนร่วมงานทุกคนอยากพบเจอ เป็นลูกชายที่พ่อแม่ทุกคนปรารถนา ยี่สิบหก ปีของปอยมันคุ้มค่าลูก ไปวิ่งเล่นบนสวรรค์ได้เลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ
การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน